เข้าโรงเรียนกันเถอะจะสายแล้ว
เฮ้ยพวกเธอวันนี้มีเรียนวิชาอะไรบ้างอ่ะ พอดีฉันลืมจัดตารางเรียนมา
เธอนี่ทำไมไม่มีความรับผิดชอบเลย ทีหลังต้องใฝ่รู้ใฝ่เรียนให้มากกว่านี้นะ
วันนี้เรียนวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และศิลปะจ้ะ เห็นว่าวันนี้ครูเจจะสอนเรื่องศีลห้าด้วยนะ
อ๋อขอบใจจ้ะ
ได้เวลาเรียนวิชาสังคมศึกษาแล้วไปกันเถอะ
โอ๊ยจะรีบไปไหนฉันยังเสริมสวยไม่เสร็จเลย
ไปสายโดนครูหักคะแนนไม่รู้ด้วยนะ ไปกันเถอะพวกเรา
รอฉันด้วย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับคุณครูก็จะพูดถึงเรื่อง ศีลนะครับสมาธิปัญญาหรือไตรสิกขาที่เราจะเรียนรู้โรงเรียนวิถีพุทธ ในวันนี้นะครับคุณครูจะสอนเรื่องเบญจศีลและ เบญจธรรม เบญจศีลก็คือนะครับหลักธรรมละเว้น การทำสิ่งที่ไม่ดีในหลักปฏิบัตินะครับนักเรียนจะ ถือศีลทั้งหมดกี่ข้อ อ่าเก่งมากจะถือศีลทั้งหมดห้าข้อก็คือข้อที่หนึ่งก็คือปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือละเว้นจากการ อ่าละเว้นจากการฆ่าสัตว์ข้อที่สอง อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือการละเว้นจากการ อ่าละเว้นจากการลักทรัพย์ข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือละเว้นจากการ ประพฤติผิดในกาม ข้อที่สี่มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือเว้นจากการพูดเท็จและข้อสุดท้ายสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา คือเว้นจากการดื่มสุราเมรัยหรือ สิ่งของมึนเมาต่างๆส่วนในข้อต่อไปคือเบญจธรรมเบญจธรรมก็คือหลักธรรมในการ ทำความดี นักเรียนจะต้องนำหลักธรรมนี้เพื่อไปใช้ในการดำเนินชีวิตในวันนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียน ท่องหลักเบญจศีลก็คือนะครับหลักศีลห้าในวันนี้
เตรียมตัวท่องศีลห้า ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าชาวนาเหนื่อยยากลำบากหนักหนาสงสารบรรดาคนยากคนจนไม่ด่างไม่หกไม่เหลือสาธุ
วันนี้เธอกินข้าวไม่อิ่มหรอทำไมซื้อขนมเยอะจัง
วันนี้พ่อฉันเรียนมาเรียนพิเศษอ่ะ
แต่ฉันว่าเธอซื้อเยอะเกินไปนะ
นั่นสิ ฉันเหลือเงินอยู่ฉันว่าฉันจะไปฝากไว้ที่ธนาคารน่ะ
ฝากด้วยหน่อย
ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ ฝากด้วย
ได้ค่ะอ้าวแล้วอีกคนไม่ฝากด้วยกันเหรอคะ
เงินซื้อขนมหมดแล้วค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าจะประหยัดเงินซื้อแล้วเอาเงินมาฝากนะคะ
ได้ค่ะ ไปทำการบ้านที่บ้านฉันไหม
อ๋อไปสิฉันมีบางเรื่องไม่เข้าใจอยากจะให้เธอช่วยสอนหน่อย
ฉันไปด้วย ฉันคงไม่ได้ไปหรอกพอพ่อฉันเลิกงานก็กินแต่เหล้าฉันต้องช่วยแม่ดูน้องและทำความสะอาดบ้าน
แต่วันนี้ครูเจเพิ่งสอนเรื่องศีลห้ามันผิดศีลข้อห้านะ
อืมนั่นสิเธอควรบอกให้พ่อเลิกเหล้านะมันผิดศีลและไม่ดีต่อสุขภาพด้วย
ฉันก็อยากให้พ่อเลิกเหล้าเหมือนกัน
ดีเลยงั้นเราแยกย้ายกันแค่ตรงนี้นะ
โอเคบ๊ายบาย